ข่าวเศร้า น้องปังปอน เด็กชายขายผักบุ้งเสียชีวิตแล้ว เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่ดังในโลกออนไลน์โดย น้องปังปอน เจ้าของฉายา ตลาดหุ้นผักบุ้งผันผวน คนดังใน TikTok มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งจุดสาม แสนคนมีหลายคลิปที่เป็นไวรัลในโลกออนไลน์เสียชีวิตแล้ว โดยทางด้านช่อง TikTok แพงพร เก้าสิบห้า เจ็ด เค ปังปอน เด็กชายขายผักบุ้ง โพสต์คลิปน้องปังปอนพร้อมระบุว่า ตื่นเช้ามารับโทรศัพท์จากแม่ แม่พูดคำว่าทำใจดีๆนะน้องปอนไปสบายแล้ว น้องได้จากเราไปอย่างสงบแล้วนะทุกคนเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ต่อมามรการเผยสาเหตุการเสียชีวิตของน้องปอนระบุว่าคุณหมอแจ้งว่าน้องจากไปเพราะไตวายเฉียบพลัน โดยหลังจากที่คลิปดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายอาทิตำนานผักบุ้งราคาขึ้นลงในหนึ่งวินาที หลับให้สบายนะคะน้องปอน เกิดชาติหน้าขอให้น้องสมบูรณ์แบบนะครับ เอฟ ซี น้องปังปอนไม่มีอีกแล้วพ่อค้าขายผักบุ้งราคาว้าวุ่นจะวนดูคลิปน้องปอนตลอดไปค่ะ